นะโม ตัสสะ ภะคะวะ โต อะระหะ โต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ คะวะ โต อะระหะ โต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ คะวะ โต อะระหะ โต สัมมา สัม พุทธัสสะ นะ บัดนี้ พอแต่ตั้งนะโม แล้ว เทศนาสิได้ว่านะโมแปลว่าข้าวันท่าน้อมยกถวาย เออก่อนสิบรรยายเรื่องขันในลำมหาเวทที่ไทยโยมพี่น้องได้ฟังแจ้งกุสุคนพวกพ่อตาและแม่สอน พวกทานทั้งหลายยิ่งและสายรอฟังนั่งเต็มสารกวง โยมทางปวงอยากฟังเรื่องกระแสธรรมบอนสีมวนขอเสินสวนจงเงียงคอย หูหน่อยโมขโยม ตั้งใจฟังไปให้มุมกันในลำมหาเวทสิบสามกันแม่ใหญ่เอ้ยพากันฟังให้มันขากอย่าสิหนีไกลเวนน้ำ เออถ้าจิตใจเฮามันบ่แปรผันไปทางแม่ ถ้าจิตใจเลื่อมใสได้มาฟังบอนบันสิเว้าดอกสู่ฟัง เริ่มบันต้นน้ำข่อยสิเว้าจาเรื่องดอกเป็นมาเทศนาโยมฟังให้จื้อจำเอาเรื่องสามสามเนียงก่อนแหลกะแสทำในเรื่องโยมเอ๋ยอย่าสิฟังดอกแต่เสียง ฟังสำเนียงวาดเว้าพญาน้อยสิอ้อยแถม เออข่อยสิเว้าต่อเรื่องขันในเรื่องในลำขันในธรรมสัมมาศาสดาเป็นเรื่อง ข่อยสิจับเอาขอในลำมหาเวทเทศกันฟังดอกสู่ขอสิขอแจ้งเก่าก่อน เอออาตามาสิเว้าขันโต น้ำเอิ้นว่าทาสาพรฟังเป็นก่อนต่อก่อนว่ากันดอกวันนี้ เออฟังเด้อแถวโยมทอมฐานสาพรกันที่หนึ่งย้อนเก่าเถิงนางพุทธดีเนาอยู่บนสันฟ้าเป็นเมียงอทานพระอินทร์ ทุงทุกอย่างตลอดสิ้นสนุกยิ่งเหลือมีแสมทางสนมนางในกะมื่นกือกองลานเนาวิมันหอกวาง กองปาคมสอยเสือนำเสียงบรรเลงคึกคืนบ่มีมือสิงความงาม เออสมกับซื้อดอกว่าเจ้าเป็นเมียอีกเจ้าองค์เอ็นน้ำยามสิกินสีนอนบ่อยากแค้นพ่อหน่อย มีคนคอยปาเคนให้ อาหารกินเป็นโยมปาดับจันแก้นโคนั้นหอมกุมทั่วทาลัง เออนั่งอยู่เทิงว่าตังอีสนมปันดอกวิพัฒพนาแม่ใหญ่ ฮีดก็บ่ได้กาดโยงก็บ่ได้ตอมอยู่ตั้งบันทมเถิงเน่าอยู่ถึงสวรรค์ฟ้าเป็นเวลานั้นยิงความเป็นจริงนิมิตเกิดแก่น้องบ่มีหูเมื่อฟานบุมพานิมิตดอกว่านั้นบอกเหตุเศร้าสาวานน้ำให้จุติลงมาเกิดพวมไฟเพียมมาเกิดในเมืองไทยกำมีต้องใส่ศาสตร์พุทธดีนาดหน่อยมองเศร้าเก่าพาไทย ข้าวนั้นอินทิราชไทยจะต่อเมียหากเป็นจังไดนางเอ้ยจึงค่อยทรมานการนำข้าวนานทศดีไทยจึงองค์วานองค์พาพิมจึงวอนวานองค์พาพีนางสิได้จากนี้ลงไปเกิดทิพย์ไตในพื้นมนุษย์คน นี่กานี้บ่พ้นพอนิมิตมันสั่งหอนคิดอาวรณ์เมืองสาวานบ่อยากไกลไล่เว้นก็จักว่าเว้นนี่ยังของ เว้นอย่างน้อมาเนาจองพระอินทร์บ่ต่อน้องอีนางลานาถาเพงสุขและทุกข์บ่เหือดแหง สื่อว่าเมืองสาวันนางเอ๋ย เข้าเมื่อกามน้ำทานหลีกหนีบ่มีได้ ข้าวเมื่อกำน้ำใส่กันดานว่าแสนโศกโลกมันบ่เที่ยงมันคือดามดังนิพพาน เฮือซื้อว่าสงสารนี้ก็เวียนตายเวียนเกิดนางเอ๋ย ไผผู้นี้ดอกบ่พล หากพึ่งพออยู่บ่เศร้าบ่ว่าคอยและเจ้า จำสิภาคพ่อยหนีไปตามกรรมตามเวรก่อนละเดินวันน้องเวียนน้ำปองกรรมน้ำใส มันจำใจสิได้ห่างเจ้ากะบ่อยากห่างข่อยกะบ่อยากคือคือสิได้ดอกห่างการ เออพรที่นางประสงค์นานพรที่นางประสงค์นานจึงบอกพี่คนดี พี่สิปวนแป้งตัวแต่งแป้งประทานให้ ข้าวนานพุทธสรีไทยจึงขอพรจากพี่นางสิไก่อีหลีน้องขอพรจากอาย สิบขอจงประทาน ข้อหนึ่งนานยามน้องไปเกิดกามเมืองมนุษย์ไก่ตามให้เกิดน้ำพระราชาผู้ยุสูงคุ้งฟ้าสีวิลาสาไทย นำมาก่อนสันพร้อมขอสองน้อพระเนตรเนื้องามเหลื่อมเขียมคำ สองตากามให้ดำปอดบริสุทธิ์ป่าดุดปูนแป้งเอาอย่าได้มีมองสอมข้อสามโมลิคิว ขันธนูให้กำเกืองกงเป็นสีโค้งนองให้งามล้นว่าลื่นควรจังว่าขอสีนานนาม ให้ได้ซื้อพุทธดี ขอให้มีน้ำถาดดังเดิมดาเขาสำหรับข้อที่หาม ขันนางมีบุตรตาคอยได้สายก่อนเป็นคนใจแก่กาพลาสร้างแต่งบนขอหกนานน้ำยามขามีลูกหน่อยจนท้องแก่ขันยาตึงยาได้นูนคือคนหมู่ภาษาชาวบ้านน้ำ ข้อเจ็ดนานยามขามีบทแล้วนุ่มพนางอย่าได้ย้อน อย่าได้ละได้ขอนคือดังสาวซ้ำน้อยสมดามว่าดังไม้ เออขอแปดนั่นอันว่าเกษาเส้นในดำดีคือกอมเปรียบดังเท่าอยู่น้ำอย่ามีแห่งแต่ยังใด ขอให้พระพี่ไทย จงปราสาทพ้นทิพย์ขอเก้านั้นคอยกายานางพองใสเสมอดำขอสิบนั้นน้ำยามเมื่อไว้สลาทอกายของเฮายังคือเก่าคำจะได้ที่น้องว่าให้ใส่เลื่อมดอกดังไม้ มีเมตตาดอกต่อขายโปรดหมู่ฝูงสัตว์นี่ละสีมปาการที่นั่งว่าขอตานขอประทานน้ำเพียมองค์อินพระเจ้าเพียสิบประการที่นั่งขอจงประทานในบาง ขันสมโอวาดังไม้ เออเพิ่นว่านี่ลาพรทัศพรกันนี่สิบก็เรื่องพาคาถาแม่ใหญ่เอ้ยเพราะว่าจบพอดีสิอวยลงว่ากันนี้เอวังที่ต้นขาม เออท่านสาพรกันนี่สิบเก้าเรื่องพาคาถาดอกแม่ใหญ่ เพราะว่าจมพอดีสิอวยลงกันนี้เอวังที่ต้นขามอ่านตามายกไว้นี่สากรฟังอาจารย์พุ่นเออเพิ่นสิเทศต่อสอนตัวข่อย สิไว้หลวงนั่นแหละนามสัทธาโย มนะโอ้ยนอ โอ้ย นอ